อ่ะ
ครับผมสวัสดีครับนานะ ก็วันนี้ผมจะมาเปิดตัวใหม่นะฮะของค่าย DOOM FROG นะฮะผมนี่ฮะสมายนะฮะ สองจุดเจ็ด เซนฮะ
I wanna say something. Yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something. She a dime, wanna make her mine. Heard through the grapevine, she a great time. Yeah.
จะได้ตัวปะเนี้ย
อื้อหือ ไม่โดนครับไม่โดน กัดแล้วก็ปล่อย
ไม่รู้ เออ
กัดอีกฝั่ง
ไปแล้วมั้ง
ยัดที่เดิมเลยพี่
อืม ไม้เดียวเลยครับผม ใสสวยเลยจ้า นี่ฮะ สุดยอดครับผม กบยางตัวใหม่นะครับ สมายนะครับผมนี่เต็มเต็มคอครับโอเคครับผมถ่ายรูปครับ